ครับเนื่องจากว่าตะกี้นะครับ ไฟฟ้าดับนะฮะ ก่อนจะคือการสตรีมมิ่งนะฮะถ่ายทอดสดเกี่ยวกับ พาชมกิจกรรมชุมชนท่องเที่ยวนะครับสะดุดไปนะฮะก็มาเริ่มกันใหม่นะครับตะกี้เราไปถึงกิจกรรม ที่บ้านป่าเมียงนะครับ อำเภอแม่ใจจังหวัด พะเยานะฮะก็ เรามาต่อกันด้วยกีฬาชาวดอยนะฮะที่อำเภอแม่ใจที่ระวัง บ้านปางปุเลาะนะครับบ้านป่าเมียงบ้านผาแดงและบ้าน สามสี่หมู่บ้านนี่นะครับบนดอยนะฮะ ก็ไปชมกีฬาชาวดอยกันดีกว่าครับไปพอชุมชนท่องเที่ยวทั้งสามสี่หมู่บ้านเขาจะกิจกรรมกีฬาชาวดอยครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้ใหญ่บ้านสามหมู่บ้านนะครับก็คือบ้านป่าเมียงนะครับบ้านผาแดงแล้วก็บ้านปางปุเลาะนะครับ ก็วันนี้เป็นกิจกรรมกีฬาชาวดอยนะครับอำเภอแม่ใจซึ่งจัดขึ้นที่สามหมู่บ้านแห่งนี้นะครับชุมชนปางปุเลาะชุมชนผาแดงแล้วก็ชุมชนป่าเมียงนะครับได้จัดกีฬาเชื่อมความสามัคคี ท่านจะแนะนำตัวด้วยครับ
ครับผมรัฐศาสตร์สันติเจ้าบุญครับผู้ใหญ่บ้านผาแดงนะครับผู้อำนวยการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับพร้อมกับท่านประธานดำเนินงานการแข่งขันแล้วก็ท่านรองประธานนะครับ
ตัวนะครับแนะนำตัวก่อนครับ
ครับครับผม
ผมนายสมชื่นใส่จางผู้ใหญ่บ้านป่ากุลอก
ครับสวัสดีครับผมนายโสพลตระกูลพิทักษ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านปาเมียงครับ
ครับโอเคกิจกรรมกีฬาวันนี้จะเป็นกีฬาประเภทอะไรครับพื้นเมืองหรือว่ากีฬาได้อย่างครับที่น่าสนใจ
ครับครับกีฬาสากลในดนก็คือเรามีฟุตบอลฟุตซอลนะครับมีเปตองนะครับมีแชร์บอลหญิงนะครับ ส่วนกีฬาพื้นบ้านก็มียิงหน้าไม้วิ่งขายางวิ่งแบกกวยนะครับ
โอ้โหนะฮะทั้งกีฬาสากลและกีฬาพื้นบ้านตัวนะครับก็ระยะเวลาหนึ่งวันนะฮะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้านะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ที่บ้านผาแดงแห่งนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ ขอไปชมกิจกรรมที่น่าสนใจที่ดีๆอย่างนี้กันดีกว่านะครับ เชิญครับ
ครับจัดงานกีฬาชาวดอยอำเภอแม่ใจนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านผู้หลวงราชศาสตร์ได้กล่าว ผมอยากเห็นความสัมพันธ์ทั้งสามหมู่บ้านของพวกเรา ให้มีการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ทุกปี นะครับ โดยการหมุนเวียนกันนะครับ ปีนี้อาจจะเป็นปีของบ้านผาแดงเป็นเจ้าภาพ ปีต่อไปก็จะเป็นบ้านป่าเมี่ยง หรือบ้านปางปูเลาะก็ได้ ถ้าพวก
นี่ครับ มีการถ่ายครับไม่ได้ถ่ายที่สนามครับถ่ายว่าเก็บลูกยังไงครับ มีสีสันครับกีฬาชาวเขา
โอ้ประมาณนั้นครับ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมครับหมู่บ้านของเราสามหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับ แบบมีกิจกรรมก็มาได้มามาได้ทั้งปีนะครับท่องเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะครับ
มันจะสลับกัน สลับกันเปล่า สลับกันหรือเปล่า
ครับสำหรับการ แสดงตรงนี้คุณพ่อหอระบำถาดเขาเนาะ
ได้สองให้แจ้งให้นักกีฬาทุกคนทุกหมู่บ้านให้มาดูขบวนก่อน อ่ามายืนแถวที่แจ้งที่กลาง อ่า ตะกร้อสนามเปตองอยู่ที่ ลานพุ่นนะครับแชร์บอลแก้สนามนี้ ตะกร้อที่สนามแท่งนั้นนะครับ คือผู้ช่วยบางล้อดูเรื่องตะกร้อ คือผาแดงดูเรื่องแชร์บอลคือป่าเมียงไปดูเรื่องเปตอง ผู้ช่วย นี่จบ
เจ้า
ยินดีต้อนรับเจ้า
ฟังต่อเมตูปลุกปากนำเม
บ้านทุ่งมอกหมู่ที่สองตำบลเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมไทยลื้อพร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ ศูนย์ทอผ้า การย้อมผ้าประเพณีวัฒนธรรมต่างๆและในในหมู่บ้านชุมชนทุ่งมอกไทยลื้อทุ่งมอกนอกจากวิถีชีวิตวัฒนวัฒนธรรมไทยลื้อแล้วเราเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นของ ภาคเอกชนนะคะก็คือแมลงปอสมาร์ทฟาร์มซึ่งเป็นทั้งร้านอาหารที่พักแล้วก็ ทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ด้วยค่ะแล้วก็ยังมีหลังจากที่เรามีโฮมโฮมสเตย์เสร็จแล้วนะคะในในบ้านทุ่งมอกเรายังมี ที่พักเป็นเป็นรีสอร์ทก็คือฮอมฮักรีสอร์ทสำหรับ ทางเลือกของนักท่องเที่ยวที่อยากจะพักความเป็นส่วนตัว มากกว่าที่จะพักโฮมสเตย์ค่ะ
เร็วเขาแสงอีหลาลูกเก้า
ในห้องนี้เป็นอันศูนย์แสดงจุดแสดง ผ้าทอของศูนย์ทอผ้าไทยลื้อของเฮานะเจ้าก็มีลายโบราณต่างๆเนาะตัวนี้เป็นลายของคำกล่าวเจ้าซึ่งเป็นลายตั้งแต่ดั้งเดิมโบราณแล้วนะเจ้าก็อ่าปล่อยสูญหายหั้นแหละแต่ว่าตอนนี้มีอ่ามหาวิทยาลัยพะเยาเพิ่นมาสร้างเป็นอ่าเป็นแถบขุยเนาะแถบขุยของพะเยาก็เลยฟื้นฟื้นวัฒนธรรมตัวนี้ขึ้นมา
มากดไม้ดุยกันได้ดุงหยาบดีลาบดุยเจอนี่ไม่เล่นหนุ่ม
บ้านทุ่งมอกเป็น บ้านที่ หมู่บ้าน ที่ มี สองชนเผ่านะครับคือเผ่าเผ่าลือไทลือกับไอ้ คนอีสานนะครับมาอยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ ก็ บ้านทุ่งมอกเฮาก็ ถึงหมดนี่ก็มีอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครัวเรือน อ่าแยกเป็น ป้อจายเป็นจายสองร้อยเก้าสิบเจ็ด กุนแล้วก็เป็นแม่ยิง สองร้อยห้าสิบเจ็ดกุนนะส่วนแม่บ้านก็อีเมียไอ้ม้า ต่อผานะครับ
ตอนนี้ก็ขอใครเชิญชวนเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ใครมาแอวบ้านตุงมอกนะเจ้าก็บ้านตุงมอกของเฮาก็มีศูนย์ทอผ้าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพะเยาเนาะก็เป็นกี่ขนาดกว้างที่เป็นผ้าตะเข็บเดียวต่อได้ตึงหมดตึงผ้าไทยลือผ้าไทยประยุกต์ผ้าม่านผ้า อ่าปูโต๊ะผ้าสบายนะคะ มีหมดทุกอย่างก็คือมีผ้าที่หลากหลายก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามานะคะมาซื้อผ้าที่ศูนย์ทอผ้าบ้านตุงมอกก็อีมีศูนย์ตัดเย็บเจ้ามีศูนย์ตัดเย็บตัวนี้ก็คือไพ่แค่ได้หลายสั่งมาตัดเสื้อผ้าจะได้เข้ามาที่ศูนย์ตัดเย็บก็คือเป็นอ่าครบวงจรได้ก็ขอเชิญมาพ่อแม่พี่น้องมาแอวได้นะเจ้าเพราะว่าแค่ได้หลายในก็เขามาเลิกเลิกในศูนย์เรียนรู้นี่ได้นะเจ้าก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมา มาแอวบ้านตุงมอกของเฮานะเจ้าเพราะว่ามีสิ่งที่นอกจากผ้าทอแล้วเฮาก็ยังมีวัฒนธรรมอื่นทั้งหลายขนาดที่เป็นของไทยลือนะเจ้า
คือกลุ่มตัดเย็บนี่คือแปร จากผลิตจากไอ้กลุ่มทอมามาแปรรูป มาแปรรูปก็คือมีสมาชิกมี หลายๆท่านที่แปลออกมาคือเสื้อผ้าจำพวกนี้นะเจ้าคือ เยะขายไปตามท้องตลาดตามที่ลูกค้าสั่งผลิตภัณฑ์เขามีอยู่ มีเสื้อดุนมือ มีชุดละชุดนักเลง ประจายไม่ยิ่ง ประจายไม่ยิ่ง แล้วมีชุดผู้ใหญ่ ชุดผู้ใหญ่แล้วก็แปรรูปตามท้องตลาดที่ลูกค้าต้องการ
เจ้าเว้ยเจ้า
ค่ะ เชิญชวน มาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์
อ่า ตอนประถมเนาะประมาณ
ของของหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านทุ่งมอกได้นะคะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของผ้า
และนี่ก็จะเป็นเสื้อ
ผ้าถุงซึ่งเป็นผ้าฝ้ายนะคะเป็นเป็นลายไทยลื้อ
เสื้อปัดเนาะ ช่วงนี้
ของอำเภอเชียงคำค่ะ อย่าลืมนะคะมาท่องเที่ยวหมู่บ้านโอท็อปชุมชนนวัตวิถีบ้านทุ่งมอกตำบลเชียงบานค่ะ
พินคู่นี่ขวดกุนดอกกวางและมาจัดขามปุ่นและเขาสู้ในละปานตันก็ตุนและโตเขาสูงสันมาเกิด
ยอหัตถาวันตาน้อมนบ ตันตีเข้าลบมากหน้าหลายตาตัวข้าหมอนน้อยเหล่าถอยไก่จา ประวัติปลาเวียงลอและตน
ได้ยินเสียงเล่าค่าวโบราณมาแต่ไกล ผู้เล่าเป็นผู้สูงอายุที่โชกโชน
พี่น้องตั้งหลายสนใจสืบค้น
ไปด้วยองค์ความรู้เก่าแก่ของโบราณสถานแห่งนี้
ติดตามด้วยฟังขอเตอะ
เสียงเล่าค่าวเจ้ยแจ้วฟังแล้วมีความหมายถึงประวัติอันเก่าแก่ยาวนานของความเจริญรุ่งเรือง
ประวัติเวียงลอไม่อิงสืบต้น ปับสาอยู่หันไว้หลานในปับนาเก้า
ของแหล่งอารยธรรมของเวียงลอ แห่งนี้
เปิ้นได้เล่าขาน
ย้อนรอยอดีตที่เคยรุ่งเรืองของดินแดนเวียงลอ
คุณเจียงหมู่บ้าน พะเยาแห่งนั้น
อารยธรรมโบราณซึ่งอดีตมีความเจริญรุ่งเรือง
พศ
และมั่งคั่งด้วยศิลปะ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้าแม่นมัน
วัฒนธรรม ณ ที่นี้คือโบราณสถานเวียงลออำเภอจุนจังหวัดพะเยานั่นเอง
การเวียดนามมาตาขุนเจียงพะเยา
สถานที่นี้คือวัดศรีปิงเมืองครับ เป็นวัดที่ มีที่ตั้งอยู่ก่อนเข้าประตูเมือง แต่ก่อนนี้เป็นเรื่องว่าเป็นวัดใหญ่นะครับ ในอดีตนี่จะเป็นวัดที่ก่อนจะเข้าเมืองนี่ต้องเป็นวัดที่ มามาพักมาย่างทำไอ้แต่งเนื้อแต่งตัวหรือว่าย่องร่างกายย่องแข่งย่องตัวคือเข้าเมืองก่อนเนี่ยครับเหมือนกับวัดพระเจ้าย่างย่องประตูเมืองพะเยาเหมือนกันครับก็อันเดียวกัน วัดศรีปิงเมืองเป็นวัดที่ ขนาดใหญ่นะครับ
ปรากฏซากกำแพงเมืองเก่าวัดร้างอยู่มากมาย พระธาตุและวัดเก่าแก่คือ วัดศรีปิงเมือง เมืองลอหรือเวียงลอมีคูเมืองและกำแพงดิน หนึ่งถึงสอง ชั้นล้อมรอบ ตั้งอยู่ที่ราบระหว่างเชิงดอยจิกจ้องและแม่น้ำอิง ลักษณะผังเมืองเป็นรูปค่อนข้างกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ราว ห้าร้อย เมตร มีน้ำอิงไหลผ่าน โบราณสถานเวียงลอถูกค้นพบรวมทั้งได้ดำเนินการขุดแต่งในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และบูรณะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นศาสนสถานหรือวัดทั้งสิ้น สิบหก แห่ง จากรูปแบบสถาปัตยกรรม ชิ้นส่วนของพระพุทธรูปหินทราย เครื่องถ้วยจากแหล่งเตาล้านนา และเครื่องจีน ที่ได้ค้นพบ วัดศรีปิงเมืองเป็นวัดสำคัญและเป็นศูนย์กลางของชุมชนบ้านลอ และปัจจุบันเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ โบราณสถานที่สำคัญได้แก่เจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่ ศิลปะล้านนาสุโขทัย
สวัสดีครับผมเจ้าหน้าที่จิตอาสาของมาจากการท่องเที่ยวและกีฬาเขาเรียกว่าไอ้เป็นว่าไอ้ไทยโฮสนะครับ ก็เป็นจัดให้มาอยู่ที่ ศูนย์ข้อมูลเวียงล้อนะครับคอยแนะนำและดูแลนักท่องเที่ยวที่เป็นมาจาก ที่อื่นนะครับหมู่ผมก็ คอยแนะนำเป็นว่าสถานที่ท่องเที่ยวมีไหนพ่องในในเวียงล้อนี่มีอย่างพ่องนะครับ
เส้นทางการท่องเที่ยวชมโบราณสถาน ที่อยากจะแนะนำก็คือ การปั่นจักรยานไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ นอกจากจะเที่ยวชมความงามของแหล่งโบราณสถานแล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมด้านวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ การรวมกลุ่มของพี่น้องชาวบ้านอีกหลายกิจกรรม การทำขนมพื้นเมืองโบราณที่เรียกว่าข้าวแคบของชุมชนที่นี่ นอกจากจะเป็นอาชีพที่สืบทอดจากรุ่นปู่ย่าตายาย มายาวนานแล้วยังเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว และยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกด้วย คุณพ่อเขียนอินราง เป็นผู้เดียวที่สืบทอดอาชีพการทำไม้กวาดจากทางมะพร้าว และทำไม้กวาดจากดอกหญ้า ไม้กวาดของคุณพ่อมั่นคงเหนียวแน่น คงทน ใช้งานได้นาน พ่ออุยบอกว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขายในหมู่บ้าน ปั่นจักรยานต่อไปยังกลางทุ่งติดกับหมู่บ้าน ที่นี่คือ ศูนย์โรงเรียนชาวนานั่นเอง ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรอินทรีย์ มีทั้งการเพาะเห็ด การเลี้ยงไก่ไข่ บ่อเลี้ยงปลา ปลูกผักสวนครัว การทำนา และการทำฮอร์โมนไข่ รวมทั้งการทำจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยเป็นต้น คุณพี่สมชัยบุญฤทธิ์ พี่เป็นคนจากจังหวัดสมุทรสาคร มาได้ครอบครัวที่นี่ ยึดอาชีพตีมีด ส่งออกขายเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำ และยังเป็นจุดท่องเที่ยวของคนที่มาเยือน สาธิตการตีมีดแบบดั้งเดิม ได้ความรู้ไปอีกแบบหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง ที่นี่จะมืดครึ้มปกคลุมไปด้วยพืชผล พืชผักที่กินได้ และผลไม้ต่างๆ มีทั้งกล้วย อ้อย ไผ่หวาน ไผ่ตรง บ่อเลี้ยงปลา ฟักทอง ที่นี่ก็คือพื้นที่เกษตรพอเพียงของร้อยตรีเผ่าศรีวิชัย จะขาดไม่ได้อีกจุดหนึ่งก็คือ สวนเกษตรพอเพียงของน้องตีต้า นางสาวพัชภาโพแก้ว เยาวชนที่เพิ่งจบการเกษตรทางด้านการประมงมาใหม่ๆ พัฒนาพื้นที่ สามสิบ ไร่ สืบทอดเจตนารมณ์ของคุณพ่อ เนรมิตเป็นพื้นที่เกษตรสีเขียว และพื้นที่ของน้องเยาวชน ก็มีโบราณวัตถุวัดวาอารามอันเก่าแก่ อยู่กระจัดกระจายในพื้นที่สวนของน้องตีต้า การบริหารจัดการบ้านพักโฮมสเตย์ ให้บริการนักท่องเที่ยวที่มาพักค้างในหมู่บ้าน มีโฮมสเตย์ทั้งหมดจำนวน แปด หลัง มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายเป็นของฝากของที่ระลึกกลับไปบ้าน เช่น น้ำพริกตาแดงบรรจุกระป๋อง น้ำปู น้ำพริกข่าสำเร็จรูป พร้อมทาน และยังบริการอาหารพื้นเมือง มีปลาสดๆจากลำน้ำอิงมาประกอบอาหาร พืชผักปลอดสารพิษในสวนก็เอามาทำอาหารอีกด้วย
เจ้าหวัดดีเจ้า นี่ตรงนี้เป็นโฮมสเตย์ของบ้านเวียงล้อเจ้ายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านเนาะเจ้าเนาะพอดีตรงนี้ก็เป็นศูนย์กลางของอันโฮมสเตย์นะเจ้า มาแอ่วเวียงล้อได้ย่านอย่างพ่องมีอย่างพ่องนี่นะเจ้า ตรงจุดศูนย์กลางตรงนี้ก็จะมีแหล่งเรียนรู้ทำขนมไทยแล้วก็มีนวดแผนไทยนะเจ้าสำหรับอาหารก็มีอาหารพื้นเมืองมีหลายอย่างเจ้าแกงแคไก่ จะมีลาบปลาปลาทอด แล้วก็มีข้าวเหนียวนะเจ้าเนาะข้าวเหนียวที่อร่อยนุ่มนะเจ้า แล้วก็เขาจะทำขนมไทยเป็นฐานฐานแบบเรียนรู้ของเขามีสองสองฐานนะเจ้า แล้วก็เขามันจะมีน้ำพริก น้ำพริกตาแดง แล้วก็น้ำพริกข่าแล้วเรามีกล้วยทำตัวเจ้ากล้วยฉาบกล้วยตากนี่หมู่เจ้าก็กำลังรีเริ่มทำเจ้า
ใครๆมาเยือนโบราณสถานเวียงลอแห่งนี้แล้วก็จะต้องมาเยี่ยมชมสะพานแขวนให้ได้ก่อนกลับบ้าน และท่านยังสามารถลงเรือพายพื้นบ้าน ล่องไปตามฝั่งแม่น้ำอิง ชมและเรียนรู้วิถีชีวิตการหาปลา ดักจับปลาของชาวบ้านที่นี่ และยังได้ชิมปลาเผาจากน้ำอิงสดๆ เนื้อหวานๆของปลาลำน้ำอิงอีกด้วย
เอ่อที่ผ่านมาตะกี้นะครับเขาได้เขาเขาทำการท่องเที่ยวได้สองรูปแบบสามรูปแบบนะครับเนาะอ่าเขาปั่นจักรยานแอวพื้นที่ที่เปิ้นทำการเกษตรนะครับ แล้วก็เขามาปั่นจักรยาน อ่า กราบพระนะครับกราบพระพุทธรูปหินทรายโบราณเก้าวัดผ่านมาละตอนนี้เขาลงเฮียนะครับอ่าลงเฮียชมวิถีชีวิตของ อ่าอ่าพอระบบนิเวศของสองข้างลำน้ำอิงนะครับแล้วพอวิถีชีวิตของเจ้าบ้านนะครับที่ทำมาหากินอยู่แคมป์อิงนะครับ แม่น้ำอิงนี่นะครับเดิมทีก็คือแม่น้ำสายตานะครับเนาะต้นน้ำก็อยู่ที่โป้นนะครับอยู่ที่กว้านพะเยา นะครับที่ น้ำเนี่ยก็มาจาก สันเขาผีปันน้ำนะครับดอยนางแก้วนะครับเปิ่นบอกว่าจีนะครับแล้วก็แหมสายหนึ่งมาจากน้ำห่างอำเภอพานนะครับไหลมาบรรจบกันที่ซบพุง แม่น้ำอิงนี่มีความยาวจากนี่ไปถึงเชียงของในประมาณสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับ น้ำอิงนี่จะไหลลงไปที่ซบของนะครับที่บ้านที่บ้านปากอิงนะครับเนาะอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ น้ำอิงนี่มีความ มีความ เป็นประวัติศาสตร์ ค่อนข้างจะ น่าน่าน่าศึกษามากนะครับเนาะเป็นแม่น้ำที่ทำเป็นเส้นทางเป็นสายเลือดใหญ่ของของคนพะเยาและของเมืองลอ แต่ก่อนนี่เพื่อนจะ ใจแม่น้ำเนี่ยนะครับแม่น้ำอิงเขาเนี่ยนะครับเป็นเส้นทาง เป็นทำมาค้าขายนะครับขึ้นจากน้ำโขงนะครับบอกว่าเจ๊กจีนหินแห่อย่างเพื่อนจะขึ้น เอาของขึ้นมาขายนะครับเนาะจะสังเกตหันขอบลุ่มน้ำอิงนะแคมอิงมูเนี่ยนะครับตามวัดวาตามกูเกาตามพื้นที่ที่อยู่อาศัยของคนตะกอนน่ะเขาจะปะกับ เครื่องถ้วยของจีนนะครับเป็นจำนวนนักนะครับที่เป็นกองเป็นกองนะครับที่มันแตกเสียหายเพราะฉะนั้นเขาสันนิษฐานว่า แต่ก่อนน้ำอิงเนี่ยคือเส้นทางการค้านะครับเนาะคนมาใจกันมาในอดีตนะครับ
ก่อนกลับไฮไลท์ของชุมชนแห่งนี้ก็คือ สะพานแขวนข้ามลำน้ำอิงที่ยาวกว่าสามร้อยเมตรพาดผ่านหมู่บ้านกับพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน ทอดยาวข้ามลำน้ำอิง ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำหรับการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้สวยงามมาก ใครๆมาเยือนโบราณสถานเวียงลอแห่งนี้แล้วก็จะต้อง มาเยี่ยมชมสะพานแขวนให้ได้ ก่อนกลับบ้าน และท่านยังสามารถลงเรือพายพื้นบ้าน ล่องไปตามฝั่งแม่น้ำอิง ชมและเรียนรู้วิถีชีวิตการหาปลา ดักจับปลาของชาวบ้านที่นี่ และยังได้ชิมปลาเผาจากน้ำอิงสดๆเนื้อหวานๆของปลาลำน้ำอิงอีกด้วย นับว่าเป็นสุดยอดได้อรรถรสของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมจริงๆ ครับผม ก็อยากให้ วิกฤตนะครับโควิด สิบเก้า นะฮะผ่านไปเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็อยู่กับบ้านมาเหมือนละนะฮะก็อยากจะ เปิดหูเปิดตาไปแอวพอหันพอนี่นะครับโดยเฉพาะไปเยี่ยมเยียนชุมชนท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็รออีกสักระยะหนึ่งนะครับ เราคงจะผ่านพ้นภัยวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยดีนะและหลังจากนั้นเราจะก็จะเข้าสู่โหมดปกติและก็โหมดการท่องเที่ยวเพื่อจะสร้างกระแส เศรษฐกิจนะครับเพื่อเศรษฐกิจฐานรากของเราคือกระตุ้นให้รื้อฟื้นขึ้นมานะครับวันนี้นะฮะผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับเพจคนเหนือนะครับพาท่องเที่ยวชุมชนต่างๆนะครับให้ท่านดูก่อน นะครับ เดี๋ยว เราพ้นผ่านพ้นภัย โรคระบาดแล้วเราคงจะได้ไปแอวชุมชนท่องเที่ยวต่างๆกันนะครับเดี๋ยวคอยติดตาม วันต่อไปนะฮะว่าผมจะจะได้ทยอยนำเอา ชุมชนต่างๆขึ้นมา ให้ท่านได้เยี่ยมชมครับสำหรับวันนี้นะครับขอนำรายการจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ